สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสจะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้เส้นทางการงานการเงินความรักดีเยี่ยมนะครับโอกาสที่ท่านจะได้รับความสมหวังก็มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นอัศวิน เหรียญนะครับอัศวินเหรียญคือการเงินที่ท่านรอคอยมาสักระยะอาจจะนานบ้างไม่นานบ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้โอกาสที่ท่านจะได้รับเงินมีความเป็นไปได้นะครับท่านจะได้รับเงินจำนวนที่น่าพอใจครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น2ถ้วยเป็นเรื่องของความรักนะครับวันนี้มีประเด็นของความรักคือการติดต่อการสื่อสารการพบปะการเจรจาตกลงกันระหว่างสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานการทำสัญญาใดๆก็ตามก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ดีตามมานะครับเข้าใจซึ่งกันและกันงานได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้รวมทั้งประเด็นของความรักก็มีแนวโน้มที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันมีความสมหวังเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น10ถ้วยนะครับ10ถ้วยคือความสมหวัง ในการงานการเงินและความรักรวมทั้งจะมีกิจกรรมดีๆเข้ามาด้วยนะครับเรื่องของการงานวันนี้จะเป็นเรื่องที่ท่านได้รับความสำเร็จในเส้นทางของอาชีพการงานนะครับอาจจะทำงานมารอคอยงานมีความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมเกิดขึ้นมาในช่วงนี้การเงินก็มีรายรับที่ดีนะครับมีกำไรจากการค้าขายผลประกอบการมีความสำเร็จตามที่ท่านปรารถนานะครับเส้นทางของความรักวันนี้สมหวังเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับจะมีงานเลี้ยงงานแสดงความชื่นชมยินดีในความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมของพี่น้องชาววันอาทิตย์นะครับ ประการต่อมา เราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของการ ดำเนินชีวิตหรือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันครับเป็น2ดาบนะครับวันนี้โชคลาภมาจากการติดต่อการสื่อสารนะครับท่านสามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้และมีความสำเร็จได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็ต้องทำงานด้วยความรอบคอบนะครับป้องกันข้อผิดพลาดในส่วนที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของการงานการเงินความรักเริ่มอยู่ในทิศทางที่น่าพอใจนะครับจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานที่เป็นรูปธรรมไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์หรืออาชีพอิสระนะครับการเงินก็จะได้รับความสมหวังรวมท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินที่รอคอยอยู่ด้วยนะครับวันนี้ความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับโอกาสต่างๆก็จะตามเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามการติดต่อการสร้างงานสร้างอาชีพใดๆก็ตามวันนี้ขอให้ทำด้วยความรอบคอบป้องกันข้อผิดพลาดด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับพี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน จันทร์นะครับวันนี้มีโอกาสดีในการที่ท่านจะได้แก้ไขปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆจากอดีตได้นะครับรวมทั้งจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1สำหรับพี่น้องชาววันจันทร์นะครับเป็น6ถ้วย เรื่องของโอกาสวันนี้ชาววันจันทร์มีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เรื่องงานที่เคยมีอุปสรรคที่เจอแต่เรื่องยุ่งยากมาก่อนหน้านี้นะครับพอตกถึงวันนี้ท่านสามารถที่จะทำใหม่ได้แก้ไขได้แล้วก็มีโอกาสจะได้รับความสำเร็จนะครับวันนี้การงานเริ่มดีขึ้นมีงานมาหลายทิศหลายทางนะครับงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การลงทุนค้าขายก็จะดีขึ้นนะครับรวมทั้งโอกาสของการเงินวันนี้พี่น้องชาววันจันทร์มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งเงินที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ท่านก็มีโอกาสที่จะได้รับเข้ามาด้วยนะครับความรักวันนี้ มีโอกาสที่จะพบเจอคนรักที่ไม่ได้เจอกันนานๆนะครับอาจจะหายไปจากชีวิตนานๆปี2ปี3ปีก็ว่ากันไปนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะย้อนกลับมาพบเจอกันได้หรือว่าถ้าเผื่อว่าท่านเคยมีปัญหาอุปสรรคหรือว่ามีเรื่องขัดแย้งกันก็ช่วงนี้ดีนะครับในการที่จะย้อนกลับมาปรับความเข้าใจกันนะครับรวมทั้งมีโอกาสที่จะพบเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานๆจะมีของฝากของที่ระลึกที่น่าพอใจเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2ครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีลูกหลานบริวารที่จะเติมเต็มเข้ามาในความรู้สึกมีคุณค่ามีความหมายของชีวิตที่เติมเต็มเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น9เหรียญนะครับวันนี้สถานการณ์เงินดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาหลายทางนะครับสุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับวันนี้โดดเด่นมั่นคงเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงเป็นพิเศษสร้างงานสร้างอาชีพมีรายได้และก็มีความสุขกับตัวเองได้ดีมากๆด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น1ไม้เท้านะครับโชคลาภโอกาสสิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามาแล้วนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับวันนี้งานจะดีขึ้นนะครับแก้ไขงานที่เคยล้มเหลวที่เคยมีอุปสรรคได้ผ่านพ้นไปได้วันนี้งานก็จะเข้ามาตลอดนะครับมีการค้าขายมีการลงทุนมีผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจการเงินก็จะดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินไม่น้อยรวมทั้งเงินที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็มีโอกาสที่จะได้รับวันนี้ความรักกลับคืนมาแล้วนะครับสำหรับท่านที่รอคอยความรักหรือไม่ท่านที่อาจจะเคยมีปัญหาขัดแย้งกันก็มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันได้ในช่วงเวลานี้นะครับรวมทั้งมีโอกาสของโชคลาภมีการเริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้มีเรื่องต้องระวังนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์งานการเงินความรักเริ่มเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น9ดาบนะครับเรื่องของความเครียดเรื่องของความทุกข์เรื่องของความหวาดกลัวเรื่องของสุขภาพวันนี้วนเวียนอยู่รอบๆตัวนะครับวันนี้ต้องระวังนะครับบางเรื่องบางอย่างอาจจะมีความเครียดเกิดจากสถานการณ์ที่มันอยู่รอบๆตัวก็เป็นไปได้หรือไม่ก็จะมีปัญหาของสุขภาพที่ต้องดูแลนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2 เป็น Temperance นะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเส้นทางของการงานการเงินหรือเรื่องของความรักนะครับวันนี้การงานจะเริ่มดีขึ้นคนที่รอคอยงานมีโอกาสจะได้งานทำนะครับไม่ต้องกังวลเกินไปนะครับท่านจะมีงานเข้ามาหรือไม่คนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงงานก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงงานได้นะครับเส้นทางของการเงินวันนี้เริ่มดีขึ้นนะครับเงินที่ท่านรอคอยก็จะได้รับมีเงินหมุนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยก็จะมีสถานะการเงินที่เริ่มคล่องขึ้นนะครับเรื่องของโอกาสความรักก็เริ่มเป็นจริงนะครับคนที่รอคอยความรักจะมีแนวโน้มว่าสมหวังนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชา ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานนะครับท่านที่เป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของกิจการมีธุรกิจของตัวเองเป็นผู้บังคับบัญชาวันนี้งานยังมีความมั่นคงนะครับรักษาสถานภาพรักษาความเข้มแข็งของหน้าที่การงานได้และก็มีโอกาสที่จะได้สร้างงานใหม่ๆที่มีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับหรือว่าท่านที่เป็นลูกน้องเป็นพนักงานก็มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ให้มีงานให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับมาดูว่าเป็นอะไรครับเป็นเดทนะครับเป็นข้อที่ควรระวังจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเข้ามาในวงจรชีวิตรวมทั้งปัญหาของสุขภาพนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับโดยเฉพาะการงานจะมีจุดเด่นจุดแข็งนะครับมีงานที่รักษาระดับคุณภาพมาตรฐานได้ดีเยี่ยมการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับความสำเร็จนะครับไม่ว่าเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับการความรักก็จะเริ่มดีขึ้นการเงินดีขึ้นเช่นกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านมีปัญหาเรื่องของความทุกข์ปัญหาเรื่องของความกังวลความหวาดกลัวรวมทั้งปัญหาของสุขภาพที่ควรระวังนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับจะมีความสำเร็จมีโชคลาภยิ่งใหญ่เข้ามาไม่น้อยทีเดียวส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่ 1 เป็น 9 ถ้วยวันนี้มีกิจกรรมที่จะพบเจอคนค่อนข้างจะเยอะมากเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการงานการสัมมนาการอบรมกิจกรรมเพื่อความบันเทิงวันนี้ซึ่งจะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังด้วยนะครับส่วนที่ดีคือมีงานมีการสื่อสารมีการติดต่อพบปะกับผู้คนแล้วก็จะได้รับความสำเร็จในขณะเดียวกันบางจุดก็อาจจะมีปัญหาถ้าเผื่อว่าท่านทำงานหรือว่าติดต่อด้วยความไม่รอบคอบอาจจะเกิดผลเสียได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ 2 เป็น Wheel of Fortune นะครับเป็นกงล้อของโชคลาภ ที่จะพลิกเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องชาววันพุธนะครับวันนี้การงานจะโดดเด่นขึ้นมาอย่างรวดเร็วเปลี่ยนสถานะจากความยุ่งยากลำบากใจไปสู่ความมั่นคงเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานได้ดีเยี่ยมมีงานใหม่ๆเข้ามาตลอดไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าเป็นอาชีพอิสระนะครับเรื่องของโอกาสการเงินวันนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับเงินไม่น้อยทีเดียวนะครับพลิกชีวิตได้มีความมั่นคงร่ำรวยได้นะครับพลิกเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น6ดาบนะครับ6ดาบคือการคลี่คลายปัญหานะครับพี่น้องชาววันพุธครับสำหรับท่านที่เคยเจอปัญหาเจออุปสรรคมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักนะครับวันนี้เริ่มคลี่คลายเริ่มเปลี่ยนแปลงท่านมีโอกาสที่จะพบความสำเร็จผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องชาววันพุธนะครับเป็นชาริออตนะครับชีวิตเดินหน้าต่อไปเข้มแข็งอดทนเดินหน้าแล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแก้ไขปัญหาต่างๆผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้นะครับวันนี้มีกิจกรรมที่จะต้องพบคนจำนวนเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเพื่องานเพื่อการสังสรรค์การ บันเทิงทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับเรื่องของโอกาสวันนี้มีแนวโน้มที่ท่านจะพลิกชีวิตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับเรื่องของการงานการเงินความรักวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับรวมทั้งมีการเดินทางมีการมุ่งมั่นไปสู่ความสำเร็จในอนาคตที่ดีเยี่ยมสำหรับพี่น้องที่เกิดในวัน พุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ยังเป็นวันที่ดีนะครับวันดีในการที่ท่านจะสามารถก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามจุดที่ควรระวังก็ยังมีส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น8ถ้วยนะครับ8ถ้วยคือจังหวะวงจรชีวิตที่น่าพอใจที่ชาววันพฤหัสบดีจะผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับไม่ว่าท่านจะเจอปัญหายุ่งยากลำบากใจอย่างไรวันนี้ท่านมีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆได้นะครับเรื่องของการงานก็จะเปลี่ยนแปลงยังมีการเดินทางการเปลี่ยนแปลงงานหรือว่าย้ายที่ทำงานอยู่ตลอดในช่วงนี้สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับจะมีงานใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าการว่าจ้างการรอคอยงานจะสำเร็จนะครับโอกาสของการงานยังมีความมั่นคงต่อไปเรื่องของการเงินวันนี้มีโอกาสที่จะรับเงินไม่น้อยทีเดียวนะครับประเด็นของความรักมีแนวโน้มที่จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้สำหรับคนที่เคยขัดแย้งกันนะครับก็จะพบกับความเข้าใจที่ดีนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น7ดาบ7ดาบยังเป็นปัญหานะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับปัญหาที่มาจากคนบางคนถูกแทงข้างหลังแบบง่ายๆนะครับนี่คือประเด็นที่สำคัญบางคนทำให้ท่านเสียชื่อเสียงเสียโอกาสผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้มีโอกาสที่จะต้องสะดุดเจอกับความยุ่งยากลำบากใจอยู่ด้วยนะครับก็ต้องระวังคนนะครับคนบางคนไม่ได้หวังดีต่อตัวท่านนะครับก็ต้องป้องกันไว้ก่อนจะทำสัญญาจะเจรจาหรือจะทำอะไรก็ตามก็ขอให้มีความรอบคอบด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับเป็น10เหรียญนะครับวันนี้การงานการเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจนะครับการงานมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จมีการจัดการวางแผนการงานที่ดีเยี่ยมนะครับงานก็จะเติบโตต่อไปไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของธุรกิจงานประจำหรือว่าอาชีพอิสระนะครับเรื่องของการเงินวันนี้มีแนวโน้มที่จะรับเงินสักก้อนเข้ามาแบบน่าพอใจด้วยนะครับท่านก็จะมีการจัดการมีการบริหารการเงินต่างๆเหล่านั้นด้วยความรักวันนี้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับครอบครัวอบอุ่นมีสายใยของชีวิตมีลูกมีหลานมีบริวารที่เติมเต็มเข้ามาให้ความมั่นคงและก็มีความสุขทางด้านจิตใจด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นเดวิลนะครับวันนี้แม้ว่าท่านจะมีโชคมีลาภมีงานมีเงินนะครับแต่ว่าท่านก็ต้องระวัง อาจจะมีปัญหามาจากคนนะครับเรื่องของเงื่อนไขบางอย่างเรื่องของอุปสรรคบางอย่างเรื่องของสิ่งที่อาจจะตามมาด้วยนะครับวันนี้จะทำสัญญาจะเจรจาอย่างไรก็ขอให้ทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับท่านสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคที่เคยมีมาได้งานมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นการเงินก็จะดีเยี่ยมความรักเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังฝากไว้ให้ระวังเรื่องปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากคนที่ไม่หวังดีนะครับไม่ว่าจะทางด้านความคิดด้านของอะไรก็ตามนะครับวันนี้ระมัดระวังป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้การงานการเงินเด่นขึ้นนะครับมีแนวโน้มที่จะได้รับงานมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จเส้นทางของการเงินก็จะดีเยี่ยมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น7ไม้เท้านะครับเรื่องของการงานวันนี้ชาววันศุกร์จะมีการแข่งขันค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนตรงๆหรือว่าทางอ้อมนะครับแต่ว่าโอกาสของท่านจะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จนะครับได้รับชัยชนะมีโอกาสเป็นผู้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผ่านการคัดเลือกต่างๆได้ดีเยี่ยมในเส้นทางของการงานนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น7ถ้วยนะครับเรื่องของความคิดจินตนาการนะครับวันนี้ชาววันศุกร์คิดเยอะคิดมากจินตนาการสูงนะครับท่านสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจินตนาการเป็นงานให้ได้นะครับถ้าท่านทำได้ท่านก็จะมีความสำเร็จอีกไม่น้อยทีเดียวนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น8เหรียญนะครับเรื่องของการเงินวันนี้ชาววันศุกร์มีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับเงินที่มาจากอาชีพเสริมอาชีพอิสระอาชีพพิเศษที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะด้านเฉพาะบุคคลนะครับวันนี้จะมีจุดเด่นท่านจะได้รับเงินมาจากส่วนนี้หรือไม่ท่านก็จะมองไปถึงโอกาสเสริมสร้างงานสร้างอาชีพได้ดีเพื่อเปลี่ยนแปลงเพื่อความมั่นคงในด้านของการเงินต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็นเด็กถือดาบนะครับวันนี้มีความมุ่งมั่นมีการลงมือทำมีความเข้มแข็งมีจิตใจที่กล้าหาญและท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็จะได้รับโชคได้รับความสำเร็จตามที่ท่านปรารถนานะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะเป็นผู้ได้รับความสำเร็จในเส้นทางของอาชีพที่มีการแข่งขันมีการคัดเลือกมีกฎเกณฑ์มีกติกาเข้ามาค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับวันนี้ความคิดจินตนาการค่อนข้างจะเยอะท่านสามารถเปลี่ยนแปลงพลังตรงนั้นให้เป็นความจริงให้เป็นงานได้แล้วท่านก็จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับวันนี้อาชีพเสริมจะเป็นจุดเด่นนะครับอาชีพที่ทำด้วยความรู้ความสามารถจะส่งให้ท่านมีรายได้มีเงินที่มีความมั่นคงขึ้นนะครับสิ่งใดที่ท่านลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นแล้วท่านจะประสบความสำเร็จนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้มีเรื่องของการงานโดดเด่นขึ้นมานะครับเรื่องของการเงินก็เริ่มจะดีขึ้นการตัดสินใจที่ดีจะส่งผลให้ได้รับความสำเร็จนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นราชินีถ้วยราชินีถ้วยคือความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับวันนี้การงานจะโดดเด่นมีองค์ประกอบของความสำเร็จที่พร้อมเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวชัดเจนมีความมั่นคงการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับมีความสำเร็จที่มองเห็นได้ชัดนะครับท่านจะมีองค์ประกอบที่ดีเยี่ยมแต่อย่างไรก็ตามปัญหาภายในใจปัญหาเรื่องของความรักยังเป็นสิ่งที่ท่านกำลังรอคอยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2นะครับเป็น1ดาบเป็นเรื่องของการตัดสินใจการใช้สติปัญญาการใช้ดุลพินิจที่ดีจะส่งผลไปถึงอนาคตที่ดีขึ้นสำหรับชาววันเสาร์ในช่วงนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3นะครับเป็น3เหรียญเรื่องของโอกาสในเรื่องของการงานการเงินนะครับวันนี้ดีขึ้นวันนี้จะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเรื่องของรายได้การเงินมีเซนส์มีสัญชาตญาณมีความรู้สึกเร้นลับว่าท่านจะทำอย่างไรแล้วจึงจะมีรายได้เข้ามานะครับมีเขาเรียกว่ามีดวงดีๆทางด้านของการลงทุนการค้าขายการลงทุนน้อยแต่ได้รับผลประกอบการที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันเสาร์นะครับเป็น5เหรียญวันนี้รายจ่ายเยอะนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับแม้ว่าท่านจะมีรายได้ค่อนข้างที่จะดีแต่ว่ารายจ่ายก็ยังเยอะอยู่นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้การงานการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจนะครับจะมีความสำเร็จเป็นรูปธรรมการตัดสินใจดีๆจะส่งผลต่ออนาคตด้วยนะครับวันนี้ความรักยังไม่ลงตัวหรือไม่ท่านก็กำลังรอคอยความรักนะครับรวมทั้งก็ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบเยอะๆด้วยก็ได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆนะครับท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้ ดุลพินิจหรือว่าพิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID Line ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 นะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวังมั่นคงกับทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ